สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Talk Two Ways กับผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์รายการที่จะพบกับคุณผู้ชมทาง JKN TOPNEWS 18 นะครับทุกวันเสาร์เวลานี้แหละครับโดยที่ผมกับแขกรับเชิญก็จะนำเอาสถานการณ์ในรอบสัปดาห์มาคุยให้คุณผู้ชมฟังสัปดาห์ที่แล้วเราพูดคุยกันไปถึงกรณีของการเร่งรัดเอาผิด นายทักษิณชินวัตรหรือนักโทษชายทักษิณที่ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าตกลงยังคงพักรักษาตัวตามคำกล่าวอ้างของบุคคลใกล้ชิดทั้งหลาย ว่ายังอยู่ที่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ แต่การเร่งรัดดำเนินคดีมาตรา 112 กับทักษิณชินวัตรมีกลุ่มบุคคลที่หวังดีต่อประเทศชาติได้ดำเนินการอยู่นั่นก็คือเรื่องของคุณวิรังรองทัพพลังศรีเดี๋ยววันนี้จะเอาเอกสารรายละเอียดมาเปิดให้คุณผู้ชมได้ดู และนอกจากนั้นเองเรื่องของการยื่นเสนอพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับของก้าวไกลที่พุ่งเป้าไปยังการยก ความผิดทั้งหลายให้กับผู้ต้องหามาตรา 112 ใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์ เรื่องราวเหล่านี้แหละครับที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยณขณะนี้ผมอยู่กับดร.เวทินชาติกุลผู้อำนวยการสถาบันทิศทางไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์
ผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์ก็
120 วันกว่าๆ
ผมว่าที่คุณต้นบอกเนี่ยนะมันมีความคืบหน้านิดหนึ่งนะอาทิตย์ที่แล้วเราก็มาพูด
ฮะ
เรื่องของคุณทักษิณที่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
คือเราได้เห็นภาพผู้ตรวจการแผ่นดินไปถ่ายรูปกับป้ายชั้นแล้ว คือก็ดีกว่าไม่เห็นถูกไหมฮะ
ก็ดีกว่าไม่เห็น
ก็ดีกว่าแบบไม่มีใครทำอะไรเลย
คือไอ้เลข14นั้นน่ะเราเห็นมานานแล้วเพราะบางคนเขาก็ไปค้นรูปมาใช่ไหมที่ถ่ายไปเห็นวอร์ดพยาบาล
ครับ นั่นมันไม่รู้ใครไง
ป้ายเปล่าๆอันนี้เรามีคนไปยืนถ่ายกับเลข
ไปยืนถ่าย ก็คืบหน้าเข้ามานิดนึงนะฮะแต่ทีนี้ที่ผมว่าเราอัดเทปก่อนต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ผมว่าเลยวัน220วันเนี่ย4 เดือนเนี่ย
120
120วันขออภัย
ที่จะครบวันพุธ
ใช่ มันควรจะต้องมีอะไรออกมาบ้างนะ
ฮะ
คือตอนรอบที่แล้ว60วัน ใช่ไหมที่มีเข็นอะไรออกมาเนี่ยนะไม่มันต้องมีนะคุณต้นไม่มี
เข็นข้างถนนน่ะเหรอ
ไม่ได้นะ
คือขออภัยคุณผู้ชมจริงๆด้วยความว่า มันติดไอ้ทางเทคนิคมากเลยสำหรับสัปดาห์นี้เราเลยต้องอัดก่อน120วัน
ครับนะฮะเราแต่ผมคิดว่าต้องมีคือถ้าถึงวันนี้ท่านผู้ชมดูแล้วเนี่ยนะแล้วยังไม่มีเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่แล้วนะฮะ
60เข็นริมถนนในโรงพยาบาล120
จะมีอะไรไง
เข็นมาเทอะไรอย่างนี้
ไม่รู้แต่มันไม่งั้นมันจะเอาอะไรไปเป็นเหตุผล ให้อยู่ไปอีกเพราะเราคำนวณให้ดูแล้วถูกไหมคุณต้น ว่าต้องอย่างน้อย6 เดือน
ถูก
เดือนถึงกุมภา
คือเขารู้เยอะมากนะหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วอาจารย์เล่าให้ฟัง
ครับ
ผมไปนั่งหานะ ทักษิณนี่ออกอย่างน้อย4รู
นะฮะ
ได้หมดเลยนะ1ใน 3 1ใน3ก็ได้6
หนึ่ง นะฮะ
เดือนก็ได้2ใน3ก็ได้70ไม่ต้องสนใจว่าติดแล้วกี่วันก็ได้ออกได้ทุกรูเลยอ่ะ
ครับนะแต่มันก็มีเงื่อนไขที่จริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากมันไปติดที่โทษ1 ปี ตรงนั้นเนี่ยถ้ามีความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเข้าทางที่คุณต้นพูดหมดเลยถูกไหมฮะสมมุติว่าแบบ6
ห้า อ่า
เดือนสมมติลดครึ่งหนึ่งเอ้ยปีหนึ่งลดครึ่งหนึ่งเหลือ6
อืม
เดือน
ห้า
ลดครึ่งหนึ่งเหลือแบบว่าต้องพักโทษได้1 ใน 3ก็คือ2 เดือน2 เดือนเนี่ย
อ่า ออกเลย
ออกเลยนี่แบบเนี้ยเห็นไหม
ออกเลย <laughs> ออกเลย
อย่างเงี้ยอ่ะทีนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเราตอนนี้ทุกคนยัง แหมยังไม่รู้เลยว่าคืออาจจะป่วยจริงก็ได้อะไรยังไงเราก็ต้องตั้งสมมติฐานไว้ก่อนถูกไหม ไม่มีวิธีอย่างอื่นเลยคุณต้น
นี่ผมสังหรณ์นะ วันที่เราออกอากาศเนี่ย23 ธันวาคมเนี่ยวันจันทร์วันคริสต์มาสเนี่ยสังหรณ์ว่าจะเดินออกมา
โอ้ถ้าเป็นนั้น
ไม่แค่สังหรณ์นะแค่สังหรณ์
แต่เหลือวิธีหนึ่งผมคิดว่าน่าจะลองดูนะตอนนี้เพราะมันไม่รู้จะเอาวิธีไหนไปดูแล้วไงว่าตอนนี้เป็นตายร้ายดียังไง
ครับ ครับ
วิธีเชื่อมจิต <laughs> เอาไปดีเอาดีไหมคุณต้น
โอ้โห
เอาดีไหมคือมันไม่รู้จะหาทางไหนแล้วไงครับท่านผู้ชม
อ ย่าเปิดประเด็นอย่าเปิดประเด็นคือ
มันต้องเอาวิธีเชื่อมจิตแล้วก็ไปเชื่อมดูว่าตกลงเนี่ยช่วยท่านผู้ชมเนี่ยดูเราเนี่ยนะดู JKN เนี่ย ช่วยกันเชื่อมหน่อย
จริงๆบางอาทิตย์อยากชวนอาจารย์คุยประเด็นบ้านเมืองอย่างนี้นะ อะไรนะตาพลกับยายแตนเชื่อมจิตซึ่งก็
อะไร
คือต้องไปยืนให้เด็ก8 ขวบตีหัวจากบาลนะเฮ้ย้
โอ ยไปนะอ้าวก็นะฮะอันนั้นเนี่ยเรื่องทักษิณคุณทักษิณเนี่ยมี2ประเด็นประเด็นที่1ก็คือเรื่องเนี่ยซึ่งมันจะอีลุงตุงนางสังขยาผมบอกให้นะฮะแต่อีกเรื่องหนึ่งที่เราคิดว่าเรายืนยันได้
ฮะ
อันนี้มีหลักฐานอาทิตย์ที่เราพูดไปบ้าง
ครับ
นะครับแต่อาทิตย์นี้ขอนะครับเอามา รีวิวอีกสักทีหนึ่ง
อืม
เป็นหลักฐานรายละเอียดนะครับซึ่งเราได้ยืนยันไปในอาทิตย์ที่แล้วว่ามีการดำเนินคดีกับคุณทักษิณจริง ในคดี 112 นะฮะแต่เราไม่ได้พูดถึงอ้างอิงแหละถึงหลักฐานที่คุณวิรังรองนะฮะซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตีเรื่องนี้เนี่ยได้เอ่ยถึงนะฮะผมก็เลยอยากจะเอารายละเอียด ครับท่านผู้ชมฮะ ของ จดหมายหรือสำเนาเนี่ยหนังสือนะครับที่คุณวิรังรองได้รับเนี่ยมา อ่านในรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้รับรู้นะครับ
คือสัปดาห์ที่แล้วที่บอกว่าคุณวิรังรองเนี่ยทำหนังสือไปยัง
บก
กองปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ปอท ครับ
ว่ากรณีของทักษิณชินวัตรที่เคยถูกแจ้งข้อกล่าวหา 112 จากกองทัพบก
เนี่ย ครับ
ไปถึงไหนแล้ว
ครับนะ
ก็ปรากฏว่าปอท.ก็ตอบคุณวิรังรองกลับมาครับตามเอกสารนี้เลย
ครับ ตามเอกสารนี้นะฮะเดี๋ยวขึ้นจอให้ดูด้วยนะฮะทีนี้เนี่ยต้องเรียนกับท่านผู้ชมอย่างนี้เอกสารนี้มีความสำคัญยังไงคุณต้น
ฮะ ครับ
เป็นเอกสารชิ้นเดียวในโลก ที่ สามารถที่จะพูดถึงเกี่ยวกับคดี112ของคุณทักษิณ
คือยืนยันว่ามีการดำเนินการในคดี112กับทักษิณชินวัตรจริง
ครับคุณต้นเคยเห็นเอกสารนี้เนี่ย
ไม่เคยเห็น
จากสื่อไหนไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
ก็เพิ่ง
จากพรรคการเมืองไหนเคยเห็นไหม
ไม่เคย
ไม่เคย รวมไทยสร้างชาติ ภูมิใจไทย นะฮะพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยที่เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องนี้ต่อ ที่เรื่องบอกว่าไม่นิรโทษ112เนี่ย
ฮะฮะ
เห็นหรือยัง อยากจะเอามาให้เห็นนะฮะว่าตกลงเนี่ย
ผมว่า ฮะ
การดำเนินการนะครับการดำเนินคดีกับคุณทักษิณเรื่อง
ฮะ
112มีจริงมีอยู่จริงนะครับทีนี้ไปอ่านกันนะฮะคืออยากจะให้โฟกัสไปตั้งแต่นี่หัวจดหมายเลย
อ่า อ่า ครับ
นะครับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะเลขที่อยู่อะไรเราไม่ต้องแล้วกัน
ลงวันที่18ตุลา
ครับ
ก็เพิ่งจะ2เดือนที่ผ่านมา
ครับมีเลขรับเรื่องด้วยนะ
มีเลขลับหมดเลย
ฮะแต่เราไม่อ่านแล้วกันนะครับเราข้ามไปนะฮะ
เอางี้ เรื่องแจ้งข้อมูลการดำเนินคดี
ครับ
เรียนประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย
ครับ
และอ้างถึงก็คืออ้างถึงหนังสือที่เครือข่ายเนี้ยส่งไป
ครับ
จาก เครือข่ายไปปอท
วันที่15
25 กันยา
ครับ
นะ
25 กันยา
ทีนี้มาเลยครับตามหนังสือนี้เอาย่อหน้าแรกจบไปแล้วมาย่อหน้าที่2ขอเรียนว่ากองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาฐานความผิดดังกล่าวจริง
ครับ ซึ่งในนี้เนี่ยโอเคผมว่าอาจจะเป็นเรื่องของ เขาไม่เอ่ยชื่อนะครับแต่
เขาใช้คำว่าผู้ต้องหา
เป็นที่รับทราบกันว่าคุณวิรังลองได้ถามเรื่องนี้เนี่ยไปถึงคดีของใครนะครับคดีอะไรนะฮะนะฮะซึ่งในนี้เนี่ยก็
ฮะ
บอกอีกว่านะครับว่าเป็นคดี
ซึ่งเป็นคดี
นะครับที่กล่าวหาว่ามีการกระทำความผิดตามกฎหมายไทยนะครับได้กระทำการนอกราชอาณาจักรนะครับอัยการสูงสุดมอบหมายให้พนักงานสอบสวนคนหนึ่งคนใดในกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทำการสอบสวนร่วมกับพนักงานอัยการสำนักงานการสอบสวนนะครับและให้ผู้บังคับการนะครับปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือผู้รักษาการแทนเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบนะครับซึ่งได้มีการสอบสวนคดีดังกล่าวเสร็จสิ้นนี่
ครับ
ตรงนี้นะฮะได้มีการสอบสวนคดีดังกล่าวเสร็จสิ้นนะครับ
คือดำเนินคดีจริงสอบสวนจริง
ครับ ครับ
และสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วด้วย
ครับ
และส่งสำนวนการสอบสวนให้อัยการสูงสุดพิจารณาแล้วด้วย
ครับนะฮะต่อมานะครับหลังจากที่มีการควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับเนี่ยพนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนได้ร่วมกันประชุมหารือนะครับแนวทางการสอบสวนนะครับเพื่อจัดเตรียมเอกสารสำหรับการแจ้งข้อกล่าวหาหรือการสอบปากคำ นี่นะฮะเนี่ยประเด็นที่สองนะ
นี่นะ คือพอเขาสอบสวนเสร็จเรียบร้อย
ครับ
มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาลงเครื่องบินมา
ใช่เพราะตอนนั้นเนี่ยตอนที่สอบสวนเนี่ย
ผู้ต้องหาไม่อยู่
ยังอยู่นอกประเทศยัง
แต่พอกลับมา22สิงหา
แบบนั้น ครับ
พอควบคุมปุ๊บ เขาก็คือพนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนประชุมหารือเพื่อหาแนวทางและเตรียมเอกสารสำหรับแจ้งข้อกล่าวหาและสอบสวนปากคำโดยมีหนังสือแจ้งอายัดตัวผู้ต้องหาไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ซึ่งอันนี้ แสดงว่าบก.ปอท.
ดำเนินการตามขั้นตอนเลย
กับอัยการสูงสุด ไม่โดน157แล้ว <laughs> แต่เดี๋ยวใครจะโดนที่เหลือเดี๋ยวก็มาว่ากันนะ
ทีนี้พร้อมกับประสานงานก็คือประสานงานไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพขอให้พนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาและสอบสวนปากคำผู้ต้องหา นี่เขาจบถ้วนกระบวนความเขาเลยแต่รอคำตอบจากเรือนจำกรุงเทพว่าไงครับอาจารย์ครับ
ครับ ซึ่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยแจ้งว่าผู้ต้องหามีอาการเจ็บป่วยนะครับและพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับเนี่ยกรณีดังกล่าวนะครับหากได้รับการประสานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับว่ามีความพร้อมเมื่อใดพนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนจะ เข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาและการสอบสวนปากคำนะครับผู้ต้องหาได้ทันทีจึงโปรดเรียนมาเพื่อโปรดทราบและก็มีลงชื่อนะ
ก็คือ นะลงชื่อเราไม่ต้องบอกคุณผู้ชมดูเอา
ครับ
คือสรุปย่อๆทั้งปอท.ทั้งอัยการ
และ
ทำหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวนแล้วก็มีความเห็นว่าเราจะไปแจ้งข้อกล่าวหาและสอบสวนปากคำผู้ต้องหาเพิ่ม ตอนที่อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ครับ
แต่เรือนจำบอกว่าตอนนี้เขาอยู่โรงพยาบาลตำรวจนะจ๊ะ
ครับ เอ๊ะมันมีข้อน่าสนใจนิดหนึ่งอันนี้ถ้านี่โดยสรุปนะ
ตรงไหน
หนึ่งคือนะครับคุณทักษิณโดนเรื่อง112
โดนจริง
จริง
โดนแจ้งจริง
มีการสอบสวนจริงไหมจริงเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วไหม
จริง ใช่เสร็จแล้ว
จริง ครับนะ จะ ไป
แจ้งข้อกล่าวหา
แจ้งข้อกล่าวหา
จริง
และสอบปากคำจริงไหมจริงนะครับเนี่ย
จริง จริง
ได้แจ้งไปที่เรือนจำแล้วเรือนจำบอกว่าป่วย
จริง
นะครับยังแจ้งไม่ได้จริงนะครับอันนี้ซึ่งแปลว่าอย่างที่อาทิตย์ที่แล้วเราบอกไงว่าถ้าออกมาเมื่อไหร่ นะครับไม่รู้ออกจากไหนอ่ะ
ก็ต้องโดนตามนี้
ก็ต้องโดนตามนี้
ก็ต้องโดนตามนี้ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยในนี้เนี่ยมันแปลว่า
สมมุติ
คดีนี้มีการสั่งฟ้องหรือยัง
ยัง
นี่อันนี้
นี่ไงพนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนได้ร่วมประชุมหารือแนวทางการสอบสวนเพื่อจัดเตรียมเอกสารสำหรับแค่แจ้งข้อกล่าวหาและสอบสวนปากคำครับ
อ๋อ ก็คือโดยหลักการแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าใครโดนกล่าวหา
ก็เป็นผู้ต้องหา
เป็นจำเลยเป็นผู้ต้องหาก็ต้องไปสอบสวนก่อน
ถูกเขาต้องเอาหลักฐานมาหักล้างในชั้นแรกให้อัยการดูก่อน
โอเค
แล้วมีมูลไหมพนักงานสอบสวนคิดว่ามีมูลไหมอัยการคิดว่ามีมูลสมควรสั่งฟ้องหรือไม่
อ๋อมันเป็นอีก step หนึ่ง
แต่เขาโดนแล้วเขาโดนแล้ว
นะครับ แต่อย่างนี้ชัดเจนนะว่ามีการดำเนินคดีกับ112ของคุณทักษิณจริง
ครับ
นะครับเนี่ย เห็นไหมครับทุกผมอันนี้ที่อย่างที่บอกนะฮะ
ฮะ
เป็นหลักฐานชิ้นเดียวในโลกนะฮะต้องขอบคุณนะครับคือถ้าไม่มีคุณวิลังลองเนี่ยทุกคนก็เรื่องนี้เรื่อง112คุณทักษิณก็จะกลายเป็นเรื่องล่องหนเหมือนเรื่องชั้น14
ชิ้นเดียว ครับ
นะฮะ